ฮัลโหลแก่เกยมตไมฮบโอ้คลัสคลาสคลัสคลาสกองหิมะค่ะกองหิมะกองหิมะกองหิมะเห็นม้นกำลังทำความสะอาด bmw หนาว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 ย่า ดีมากค่ะรถคันไหนก็ท่วมท่วมเบิเพิพนอันนั้นรถไฟฟ้าเฮลรูบ okay. อยเฮลรูบอยดบบยออาป่ะบักฮยฮัดจิมากกันไอเลิฟ o ยูไอ เลิฟ I love you see I love you ดุยดุยขูดขูดหิมะออกจากรถอยู่ค่ะเลิกงานแล้ว ดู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 ค <honestly> ุณเล่น <deve> ก <ck ens forest> ันแล้วเลิกงานแล้วเล่นกันได้บายบาย